สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูน้ำนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ระดับปฐมวัยเช่นเดิมค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆนะคะ ยังอยู่ในหน่วยนะคะ แรงและพลังงานในชีวิตประจำวันค่ะ ในวันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะคะในเรื่อง การออกแรงในชีวิตประจำวันค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ คุณครูน้ำนะคะ มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงให้เด็กๆนะคะ ได้ทำท่าประกอบเพลงนะคะ ออกกำลังกายในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของเรากันเลยค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือขึ้นหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือขึ้นหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือขึ้นหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือขึ้นหมุนไปรอบตัว
ก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนค่ะ ในการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ เป็นการนะคะออกแรงนะคะของอวัยวะร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ก็คือแขนขาใช่ไหมคะในการออกแรงทำกิจกรรมนะคะทำท่าทางต่างๆประกอบเพลงนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกันกับเรื่องในวันนี้ค่ะที่เราจะได้เรียนรู้กันนะคะ ก็คือการออกแรงในชีวิตประจำวันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือนะคะ การดึงนั่นเองค่ะเด็กๆ ในการดึงนะคะเด็กๆจะใช้แรงนะคะ ในการออกแรงในการดึงนะคะ เช่นนะคะในภาพนะคะ เด็กผู้หญิงกำลังจะล้มนะคะ แล้วก็เด็กผู้ชายนะคะ เสื้อสีฟ้ากำลังจะเข้าไปช่วยโดยดึงเด็กผู้หญิงนั้นขึ้นมานะคะ ก็คือการออกแรงโดยการดึงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ การผลักนั่นเองค่ะ การผลักนะคะก็จะใช้แรงนะคะในการผลักนะคะ ก็คือเด็กๆสังเกตนะคะ เด็กหนุ่มน้อยผู้ชายนะคะ เสื้อสีแดงกำลังจะใช้มือนะคะผลักผู้ชายผลักเพื่อนเสื้อสีฟ้านั่นเองค่ะ การดึงกับการผลักนะคะ โดยใช้แรงที่แขนนะคะในการดึงหรือผลักนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆก็คือการเป่าค่ะเด็กๆ การเป่านะคะเป็นการใช้แรงนะคะในการเป่าโดยใช้ลมนะคะลมปากเพื่อให้เป่าแล้วเกิดเสียงขึ้นมาค่ะ นี่ก็คือการออกแรงนะคะโดยใช้ลมปากนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การตีนั่นเองค่ะ ตีนะคะจะใช้แรงแขนนะคะ ตีกลองให้กลองนั้นเสียงดังนะคะ ถ้าเราไม่ออกแรงนะคะ กลองก็จะไม่ส่งเสียงดังนะคะ เราก็จะใช้กำลังแขนในการออกแรงในการตีกลองนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ การเขย่าค่ะเด็กๆ การเขย่านะคะ เด็กๆสังเกตภาพค่ะ คุณครูนะคะ คนนี้นะคะกำลังเขย่ากระดิ่งนะคะทำให้กระดิ่งนั้นเสียงดังนะคะ ถ้าเราไม่ใช้แรงแขนที่จะเขย่ากระดิ่งนะคะ กระดิ่งนั้นก็จะไม่ส่งเสียงดังนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ นอกจากการเขย่าแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะ การดีดค่ะเด็กๆ การดีดนะคะ เช่นในภาพนะคะ เป็นการดีดกีตาร์ค่ะ เหมือนกันค่ะ ถ้าเราไม่ใช้แรงในการดีดกีตาร์ให้เกิดเสียงดังนะคะ ใช้แรงแขนและมือนะคะทำให้กีตาร์นะคะ ไม่ส่งเสียงดังนะคะ เราต้องใช้แรงในการดีดนะคะ และก็ใช้แรงในการจับคอร์ดกีตาร์นั่นเองค่ะเด็กๆ การออกแรงในชีวิตประจำวันต่อมานะคะ ก็จะคือการ ทุบนั่นเองค่ะเด็กๆ การทุบนะคะ โดยที่เราใช้อุปกรณ์คือค้อนนะคะ โดยใช้มือจับแล้วก็ออกแรงโดยการทุบโดยใช้แขนนะคะ การทุบนั่นเองค่ะ นี่ก็คือการออกแรงในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ ก็คือเตะนะคะ เตะนะคะ การเตะก็จะใช้ขานะคะ ในภาพก็คือหนุ่มน้อยคนนี้กำลังใช้ เท้านะคะ เตะฟุตบอลนะคะ โดยการใช้ออกแรงโดยขาและเท้านั่นเองค่ะ ในการเตะฟุตบอลนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆก็คือการขว้างนั่นเองค่ะ ในภาพนะคะเด็กๆก็คือเด็กหญิงคนนี้นะคะกำลังเล่นบาสเกตบอลนะคะ โดยใช้ลูกบาสนะคะ ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ขว้างลูกบาสไปข้างหน้านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ภาพสุดท้ายนะคะของการออกแรงในชีวิตประจำวันค่ะ ก็คือการจับนั่นเองค่ะเด็กๆ การจับนะคะ เราก็จะใช้มือนะคะเหมือนกันค่ะ อวัยวะร่างกายของเราใช้มือจับนะคะ จับเพื่อน จับสิ่งของต่างๆนะคะ นี่ก็คือการออกแรงในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ใช้ทั้งร่างกายของเรานะคะ โดยนะคะใช้มือใช้แขนใช้เท้านะคะ ในการออกแรงนะคะของเรานะคะ ในแต่ละอย่างนะคะ ไม่เหมือนกันและใช้อวัยวะไม่เหมือนกันด้วยค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆเราจะมาดูกิจกรรมของเราในวันนี้กันเลยค่ะ กิจกรรมของหนูนะคะในวันนี้ให้เด็กๆนะคะทำเครื่องหมายถูกนะคะในช่องที่มีความสัมพันธ์กับภาพนะคะ โดยคุณครูจะมีภาพทั้งหกภาพนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ คำว่าแรงผลักแล้วก็แรงดึงนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เช่นภาพแรกนะคะ เด็กๆเห็นนะคะ เด็กๆก็คือภาพนะคะ เขาเล่นอ่าสเก็ตนะคะ ที่อยู่ในบนหิมะนะคะ แล้วมีหนุ่มน้อยคนนี้นะคะ คนข้างหน้ากำลังดึง ดึงสเก็ตของเด็กหญิงนะคะ ก็คือการใช้แรงดึงให้ เกิดการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ เด็กๆ มีแรงดึงและแรงผลักนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุล ส่งใบงานเข้ากับไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าคุณครูน้ำจะมีสาระความรู้อะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ